จอมกันค่ะไปสุขะคลิปนี้ย่อนเอาตังหู่ล็อกลายแนวทั้งปลายบนเอามาฝากตอนหมู่จุ้มสายงานอันคัดใจไววใจเฮ็ดนาการ MLM นาการอันเช่นนี้บางเจอก็หู้อยู่ว่าพอเฮ็ดไลอ่องเย่าไหนหนึ่งจะเป็นก้นมางมีจะเป็นค้นมีนนมลายมีเงินหนำํำแล้วก็จะเป็นค้นมีข้าวยา้ำจะเป็นก้นอันใครเฮ็ดใครโบนจืองิ่นะก็เฮ็ดไรนะยอกก็ไรเลย เลยตื่นลานอนลึกก็ไหลเห็นไหนคะนะอันนี้กูก็คู่แลยป่องใจอยู่หน่คะก้อยหนาว่ามังก็ก็มาย้อนถามเขาคาว่าเอ้สาวาว่ะเพราะเขาคาวใครเลยเหมือนเจ้าสา,าวป่องเยา่าเป็นเยา่าได้อยู่ขิ้นหลังใหญ่ได้ขี่กาลำหนึ่งเป็นหลายล้านสาวเฮ็ดตึงหื้อนครับมีอยู่ห้าล็อกลายมีอยู่ห้าเซนตังอันนได้เฮ็ดได้แล้ไปเมื่อเหา็นพอเป็นไรโตตอนเหมือนจัาสาวเป็นไรเนี่ยย้อนหลาดปันเทาขาอีนึงรู้เนี่ยครับเขาขาเดียวมาย้อนหลาดเนี่ยก็ว่า